กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับน้องธันวาเด้อครับท่านผู้ชม น้องธันวานี่เป็นเด็กมีเส้นก็ได้ครับท่านผู้ชม งวดต้องหันบอกเลขแม่เพิ่นถูกเนาะครับเนาะ บอกเลขแม่ถูกครับ งวดนี้บ่าวแอมผมยินข่าวก็เลยมาติดตามตัวเลขกับน้องธันวา เพิ่นฝันว่าผีพ่อตายผีพ่อเพิ่นน่ะนะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นสิเสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลขสามตัวครับงวดนี้ จักสิเป็นตัวใดก็ไปถามกับน้องธันวากันครับ แต่หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านเยอเด้อครับท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้านเยอครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะจังหวัดศรีสะเกษ สีเผาไทยเป็นจังหวัดสีเผาไทยก็ได้ครับ ลาวสวยเขมรเยอครับท่านผู้ชม แต่วันน้องธันวานี่เป็นบ้านเยอ เป็นกระเว้าเยอเนาะครับเนาะลองไปสอบถามเบิ่งน้ำกันว่าครับ ว่าสิเป็นเลขตัวใดน้องธันวาสวัสดีครับ โอ้เก่งเนาะบ่าวแอมเราทงเห็นข่าวว่าน้องธันวามีโชคมีลาภครับท่านผู้ชม น้องธันวาบอกเลขเพราะบอกเลขแม่ถือก งวดสำคัญบอกเลขแม่อีหยังบักล่ะ
บอกเลขแม่ว่า เจ็ดหก
เจ็ดหก
โอ
โอ้แม่เอาไปซื้อ้เลขก็ถือกเลยบ่
แม่
ถูกหลายอยู่บ่น้อง
โอ้
บ่แม่นแม่แม่แม่บ่ได้ซื้ออีพ่อซื้อ
ธันวา
พ่อซื้อ
โอ้พอซื้อ
อืม พ่อซื้อเนาะ ครับผม
ถูกหลายบ่คะน้องธันวางวดบ่หันพ่อ
ถูกถูกหนึ่งร้อยยี่สิบ
ถือร้อยยี่สิบบาท
ถูกร้อยยี่สิบบาท
โอ
อ๋อ
้ ถือร้อยยี่สิบบาทก็แสดงความดีใจนำเด้อ เนาะครับเนาะ งวดวังหันเนาะครับเนาะท่านท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้บาทนี้น้องท่านว่าฝันว่าจังไดปักหล่า
ฝันฝันว่าอีพ่อมาหาแล้วอีพ่อก็บอกเลข
อีพ่อมาหาอีพ่อก็บอกเลข
อืม
อืมอีพ่อไปไสล่ะบักหล่า
อีพ่อเสีย
อีพ่อตาย
อืม
อันบะบะ
โอ้ที่ว่าพ่อถูกเลขนี่พ่อพ่อใหม่บ่คะ
แม่น
โอ
อ๋อ
้ พ่อใหม่เนาะพ่อเลี้ยงเนาะบักหลาเนาะ พ่อเลี้ยงเด้อครับถือกับแม่
น้องธันวาก็เป็นผู้
กะ อ่ะกะสือบ่ถาม
บอกเลขถือเนาะค่ะเนาะ
ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับเอ้าพ่อพ่อ พ่อที่ตายไปนั่นมาบอกว่าจังไดครับ
เขาบอกว่า
เอาให้น้องท่านว่าคิดก่อนเด้อครับท่านผู้ชมเนาะให้น้องท่านว่าคิดเล็กน้อยก็อาจสิบ่ฮู้
เอออีพ่ออีพ่อมาบอกว่าเอาเอาเลขเอาเลขนี่ไปให้ไปให้แม่
โอ
อืมเป็น้เลขสองตัวหรือสามตัว
เอาเลขตัวนี้ไปให้แม่
สามตัว
เป็นเลขสามตัวเอาเลขไปให้แม่ ครับ ตัวไหนบักล่ะ
โต โตห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
ห้า เก้าห้า
อืม
ห้าเก้าห้าครับ
อืม
เลขสองตัวละบักล่ะ
เลขสองตัว ก็เจ็ด เจ็ดหก
เลขสองตัวเจ็ดหก
แม่น
เจ็ดหกที่น้องท่านว่าว่างวดก่อนบอกบอกถือเป็นบ่คะ
แม่น แม่น
โอ้ตัวเจ็ดหกนี่เป็นงวดก่อนเนาะบักหลาเนาะ
อ๋อ
แม่น
ห้าเก้าห้านี่เป็นงวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะบักหลาเนาะ ครับ
แม่น
ครับผมอืม งวดสิมานี่เนาะห้าเก้าห้าเนาะบักหลาเนาะ
แม่นครับ
ครับผมโอ้เว้าเสียงดังๆเด้อบักหลาเด้อ บ่าวแอมเราทงก็ได้ซื้อขนมผลไม้รากไม้มาฝาก น้องท่านว่าอยู่ครับท่านผู้ชม บ่ได้มาตัวเปล่าหรอกครับน้องเงินข่าวว่าน้องเพิ่นมีโชคมีลาภ บ่าวแอมก็เลยมาติดตามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บักหลาอยู่บ้านโคตรค้อเด้อครับท่านผู้ชม บ้านพนคอครับ อยู่บ้านพนคอจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นหมู่บ้านเยอบักลาเว้าเยอเป็นบ่บักลา
อืม
บอกภาษาเยอเป็นบ่เอาลองเว้าให้บ่าวแอมเราทงฟังหน่อย
เป็นอยู่
<laughs> เว้าเบิ่ง
ก็ จะโดย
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 จะโดยแล้วก็
จะโดยแปลว่าหยังคะน้องท่านว่า
กินข้าว
กินข้าวโอ้ยังอีกเว้ายังอีกบัดนี้
อ๋อ จะโดยแปลว่ากินข้าว
กระสัน
กะซันแปลว่าหยัง
กระสันแสดงเป็นเป็นว่างู
กะซันนี่งู
อืม
<laughs>
กะสั้นแปลว่างูกะสั้น
อืม
ภาษาภาษาเยอนี่สิบ่คือภาษาเขมรบ่คือส่วยส่วยก็ต่างหากเยอก็ต่างหากเขมรก็ต่างหาก เนาะครับเนาะ อันนี้เป็น
ศรีสะเกษสิมีสี่เผ่าค่ะท่านผู้ชม
แมนเป็นเมืองสี่เผ่าไทยครับท่านผู้ชม
สวยลาวเขมรเยอ
ครับ
แต่ว่าน้องท่านว่าเนี่ยสิอยู่
เผ่าเยอ
เยอเผ่าเยอค่ะท่านผู้ชม
น้องท่านมาอยู่เผ่าเยอบ่าวแอมเราทงนี่ได้มาติดตามตัวเลข กับน้องท่านมาอยู่บ้านเยอเผ่าเยอครับ
บ้านพลคอ
บ้านพนค้อเมืองสี่เผ่าไทยเอาเว้าเว้าให้อีกให้อีกฟังได้บ่ล่ะเว้าจังไดอีก
เอาหยัง เว้า
พอมาหาว่าจังไดอีกบ่ล่ะ
ผมมา
เพิ่นว่าแนวไหนเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นว่าแนวไหน
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเอา เอาเลขเอาเลขไปให้แม่เด้อ
เอาให้เอาเลขไปให้แม่ เลขตัวไหนเว้าอีกเบิ่งเลขตัวไหน
โอ้
เลข ห้าเก้าห้า
โอ้
ห้าเก้าห้า
ให้แม่เอาไปซื้อเลขเนาะ
อืม
ครับผมงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องท่านว่าเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อันพอมาหานี่เพิ่นบอกสั้นๆแค่นี้บ่น้องท่านว่า
บอกแค่นี้แล้วผมก็ไปเลย
อ๋อ
หายแวบเลยบ่
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาเลย
โอ้ฝันได้จักมื้อละปากกานี่
ฝันได้ วันวันพุธแม่นบ่
โอ้วันพุธวันพุธ
ฝันแต่วันพุธ
อืม
อืม เพิ่นมาฮ้องบอกใส่หูหรือเพิ่นมา
มาจดให้บ่หรือจังได
หรือมาเขียนให้เขียนจดให้
อืมบ่ได้มาเขียนให้เพิ่นเว้าเอา
เพิ่นมาเว้าเว้าใส่หูเลย
เว้าเอา
อืม
เว้าเอาบักลาก็จำได้เลยบ่บาดนี้
อ๋อ
จำได้เลย
โอ้ยบักลาอยู่ปอไดล่ะครับนี่
อืม
ปหนึ่งครับ
อยู่ปหนึ่งเนาะโอ้ยอยู่ปหนึ่งเด็กน้อยไร้เลี้ยงสาผ่าขาวบริสุทธิ์เด้อครับเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องธันวาครับธันวาราศีธนูตัวครับท่านผู้ชมนี่เนาะครับเนาะเก่งหลายเนาะครับเนาะอัน
งวดวังเจ็ดหกนี่ก็ น้องท่านว่าก็ถือว่าบอกพ่อบอกแม่ ถือเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ถือว่ามี
บอกเลขตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ก็ถือว่ามีมีโชคเนาะ
ค่ะ งวดนี้ก็บอกตัวเดียวคือกันค่ะท่านผู้ชม
สามตัวเลขสามตัวหางเดียวครับ
ค่ะก็ให้หางเดียวก็ให้ไปตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะเนาะ
บักลาสิเว้าหยังอีกบ่พอมาว่าจังไดอีกบาดนี้
บ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นนอนเพิ่นนอนฝันว่าอีพ่ออีพ่อบอกมามาหาแต่แต่พ่อใหญ่บอกว่าบ่มีหัว
พ่อพ่อใหญ่เห็นบ่
อืม
ฝันว่าพอมาหาบ่มีหัว
อืม
เพิ่นเว้าให้บัก
พ่อใหญ่มาเว้า
เพิ่นเว้าให้บักลาฟัง
อืม
โอ้เพิ่นเว้าครับเพิ่นเว้าให้บักลาฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นก็เห็นเสือเสือลอยนำ
เสือลอยเลย
เห็นเสือพอลอย
อืม
เสือไผลอยบักลา
เสือเสือพ่อ
เสือพ่อบ่
แม่น
อ
เสือพอืลอยเดี๋ยวมาบอกตัวเลขพ่อใหญ่บ่
ม
อืมบ่ได้มาบอก
บ่ได้มาบอก แต่ว่าฝันเห็นซื่อๆ
แม่น
อืม
ฝันเห็นมาหา
ครับ
อืมฝันเห็นมาหามายืน เห็นหัวขาดเสือลอย
อื
อื
มแนวนี้เนาะแนวนี้เนาะอ่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณน้องท่านว่าหลายๆที่ให้ตัวเลขดีๆเบาแอมเราทงกับ
ม
เอฟ ซี เนาะครับเนาะทางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดงานก่อสร้าง อาจสิเสียงดังรบกวนท่านผู้ชมแหน่เบาแอมเราทงก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเนาะครับเนาะเอาสวัสดีเป็นภาษาอันสี่เผ่าไทยนะน้องท่านว่าภาษาเหนือเบิ่ง
บ่เป็น
เฮ้
บ่เป็นโอ
บ่เป็น
โอ้บ่เป็นอันครั้บบ่ให้บักลาบ่ได้หัดซั่นบ่พ่อใหญ่บ่ได้หัดให้ซั่นบ่
อืม
บ่บ่ได้หัดให้
บ่ได้หัดให้
โอ้ภาษาภาษาเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็เอิ้นว่าหวัดดีครับนั่นล่ะ
โอ้สวัสดีครับเพื่อน
นะ
อ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
ืม
ครับผมขอบคุณน้องท่านว่าหลายๆครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงกสิจดตัวเลขใส่กระดาษให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชมเอาเว้าตัวเลขในบักละตัวใดก็สามตัวบางหันไหม
เออ ตัวสามตัวบ่
เออ
ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้ามั่นใจ
ห้าเก้าห้า
อืม
งวดนี้มั่นใจบ่
ใจ มั่นใจ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบาแอมเราทงสิซื้อขนมมาฝากน้องท่านว่าเด้อครับคันถาออกเลขตัวนี้เนาะครับเนาะสิซื้อขนมกับผลไม้รากไม้มาฝากน้องท่านว่าอีก แต่เบาแอมมาเนี่ยก็ซื้อมาฝากคือเก่าล่ะครับ ผมมาฝากน้องท่านว่าคือเก่าครับผมสวัสดีครับน้องธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขของน้องธันวาครับ น้องธันวา น้องธันวาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะห้าเก้าห้าห้าเก้าห้าเลขสองตัวนี่บ่มีเด้อครับท่านผู้ชม เลขสองตัวบ่มีก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดหน้าตัดหลังกันเล่นเอาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมมาถ้าถือเลขสามตัวกับน้องท่านว่าเนาะครับเนาะห้าเก้าห้าห้าเก้าห้าครับก็เป็นเลขที่งามอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นเลขแปลกๆก็งามอยู่เลขตัวนี้บ่เคยออกจากเทื่อได้ครับเลขคู่หามกันแนวนี้เนาะครับเนาะเลขหาบกันแนวนี้ครับท่านผู้ชมก็ลองเสี่ยงกับน้องท่านว่าเบิ่งบัดหามีโชคมีลาภผีพอเพิ่นมาบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ห้าเก้าห้าห้าเก้าห้า